เพราะว่าเขาบอกเหลือคือ เอาสงสารเขาเขาฝากเป็นห่วง เขาเสียใจด้วยนะเอามาซะเยอะเชียว ระวังคน
ประตูชัย ประตูชัยวันนี้มาเที่ยว
ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูชัย
ฝั่งลาว ประเทศลาว
ประเทศลาว
ไปช้อปปิ้งตลาดป่ามาแล้ว
เมื่อกี้อ่านประวัติมาแล้ว เขาบอกว่ายังไงบ้าง
ให้มาเที่ยวได้ทุกคนทุกโซนทุกสั้น
อ้าว ไม่ใช่แล้ว
ทุกโซนสั้น
เราจะไปดูที่ต่อไปว่าเราจะไปไหน ไปเลย
นู่นไงไงป้ายป้ายประตูชัยประตูชัย ป้ายประตูชัย
มันต้องปรับอง
เออเราล้างอยู่ตรงนู้น
อ้าว เอาวิดีโอด้วยเหรอ <laughs> ดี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 